สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เรายังอยู่กันที่เมืองไอสึวากามัตสึนะคะ จังหวัดฟุกุชิมะเนาะ วันนี้เรา กำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านโอชิจูกุนะคะ แล้วก็ ผาหินทึซุโนะปะ ถ้าหน่อยจำชื่อไม่ผิด แล้วก็ไปบึงห้าสี ไปโซนนั้นนะคะ หน่อยไม่แน่ใจว่ายังไง อันนี้ตุน <laughs> อันนี้เพิ่งไป <laughs> จะคุยกับเรื่องรถนะคะฝนก็ยังตกเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ เราบอกตรงว่า เราก็จะเซ็งกันอีกไหมอะเพราะว่าฝนตกฟ้าปิด หมู่บ้านโอชิจูกุหิมะก็น่าจะละลายไปแล้วไหมผาหินจะเห็นไหม บึงจะลื่นไหม ไปทะเลสาบอินาวาชิโร่ จะเห็นเทือกเขาด้านหลังไหม ฉันเครียดไปหมดแล้วคือแบบว่า ไม่น่าเชื่อว่าฝนจะตกแต่พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันแต่พรุ่งนี้มีหิมะด้วย ก็รอดูแล้วกันเนาะว่าจะยังไงเดี๋ยวออกเดินทางแล้วค่ะ วันนี้ตอนนี้9 โมงเช้าอากาศเย็นมากก็คือ3 องศา แล้วเราก็ยังหิวราเมงสรุปเชื่อไหมว่าเรายังไม่ได้กินราเมงเลยยังหาร้านราเมงไม่ได้ก็กะว่าวันเนี้ย ต้องกินเขาบอกว่ามีราเมงที่แบบที่หมู่บ้านโอชิจูกุที่เป็นราเมงที่ใครไปก็ต้องกินเพราะว่ามันไม่มีตะเกียบให้เราต้องใช้ต้นหอมมาตักกินเดี๋ยวไปดูนะคะถ้าไปแล้ว มีอะไรสวยๆก็รอชมแล้วเดี๋ยวหน่อยจ้า อัปเดตภาพบรรยากาศให้ชมเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วนะ เดินมาจนถึงตรงนี้ซึ่งเราก็ไม่ชัวร์ว่าใช่ทางลงหรือเปล่าน่าจะตรงนี้แหละเพื่อนๆเพราะว่าเดินลงมาเห็นไหมจะเป็นหมู่บ้าน อุ้ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะแล้วก็หนาวมากตอนนี้3 องศา โอ้ยสวยอ่ะ คือจริงๆอะหิมะมันละลายไปแล้วอะหน่อยดูในรีวิวมาค่ะ ช่วงที่มีหิมะอะตรงเนี้ยจะเป็นหิมะหมดเลย จะเป็นหิมะปกคลุม ในที่ดูรีวิวมาคือมันสวยมาก แต่เรามาเจอของจริงคือเรามาช่วงนี้อะเนาะ มันก็เลยแปรปรวนสภาพอากาศ ก็อย่างที่เห็น แต่เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างว่าจะเป็นยังไง แต่จะบอกว่าตอนนี้หนาว หนาวแบบพูดอาจจะแบบติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าปากแข็งลิ้นแข็งหมดแล้ว ไปดูกันค่ะ มาถึงแล้ว ว้าว ดู นี่ เขาบอกว่าจุดชมวิวผาหินล้านปีเลยนะคะ ผาหินโทโนเฮโซรินะ ถ้าหน่อยพูดชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ตรงนี้คือถ้ามันมีหิมะหรือใบไม้เปลี่ยนสีมันน่าจะสวยกว่านี้มากนะคะ อันนี้มันเลยดูแบบเป็นผาแบบนี้ มันดูแบบ แข็งแกร่งมากเลยค่ะ เพราะเป็นผาหิมะ ไปเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างว่ามีอะไรกัน ตอนนี้เรามาเวลา 10 โมง ไม่มีคนเลย ดีเหมือนกันนะ คนไม่เยอะเนาะ อ๋อ มีฝั่งโน้น แต่เหมือนที่ไหนดูมามันจะมี อู้ น้ำแบบเขียวสวยมาก อ้าว เขาห้ามลงอ่ะ ทุกคนเขาห้ามลง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง แต่เขาห้ามลงไป มันจะมีร้านขายอาหารด้วยนะคะแถวๆนี้ ร้านขายของที่ระลึกของฝากด้วย เราอาจจะต้องซื้ออะไรเขามั้ง แล้วเราเดินไปตรงนั้นได้ สวย อุ้ย อันเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ถ้าสมมุติว่า เรามาช่วงที่มันมีหิมะ มันจะมีหิมะปกคลุมหมดเลยนะคะ เนี่ย แต่นี่คือหิมะมันละลายแล้วที่เรามา แล้วตรงนู้นก็จะเป็นสะพานนะคะ เขาห้ามลง อุ้ยอยากไปดูตรงนั้นน่ะ แต่เขาห้ามลง เพราะเป็นสะพาน เดี๋ยวนายดูก่อนว่าเขาเขียนว่าป้ายติดว่าอะไร ก็เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นก็เขาไม่ให้ลงไปสะพานใช่ไหมคะ เขาติดป้ายว่าปิดช่วงฤดูหนาวนะคะ เราก็เลยอยากมาดูวิวตรงนี้ ก็เลยซื้อไอติม ตอนแรกจะซื้ออะไรก็ไม่รู้มันเหมือนลูกชิ้นทอดอะแต่ว่าเหมือนแบบมันต้องเอาไปทอดเองที่บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็เลยเปลี่ยนแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนแอปเปิลอบแห้งนะคะ สองอย่างเราจะได้เข้ามาดูวิวตรงร้านเขานะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อน น่าจะเป็นวานิลาไหม เป็นเหมือนนม แล้วก็ฝนตก <laughs> หิมะจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอให้หิมะตกนะ เดี๋ยวไปดูวิวสวยมากเลยค่ะ ดู สวย ว้าว ก็
นี่อร่อยว่ะ
จะบอกอะไรว่าตอนแรกอ่ะเราสองคนจะสั่งแบบอันนี้แหละ นี่ ดูเพื่อนๆดู มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เหมือนของทอดแล้วก็มีซุปให้ใช่ป่ะก็มีซุปให้แล้วทีนี้ ตอนแรกที่เราจะสั่งเหมือนมันต้องรอก็เลยไม่เอาเราก็เลยเปลี่ยนใจเอาไอติมหนึ่งอันแล้วก็เขาก็ เอาพวกแบบผลไม้อบแห้งอะไรมาให้ชิมใช่ป่ะ เราก็เป็นคนขี้เกรงใจ <laughs> ก็เลย แอปเปิลแบบเป็นน่าจะเป็นแอปเปิลแบบอบแห้งอะอร่อยเหมือนกันนะเราก็เลยสั่งมาในราคา400 เยนนะคะหนึ่งอัน แล้วหลังจากนั้นน่ะ เราก็พากันแบบถ่ายรูปนู่นนี่นั่นใช่ป่ะอยู่สักพักหนึ่ง เขาก็ <laughs> เขาก็เอาอันนี้มาให้ชิมเพราะว่าครั้งแรกที่เราสั่งแล้วเราไม่ได้ซื้อใช่ป่ะเราเปลี่ยนใจเราอันอื่นเขาก็มาให้ชิมสามลูก สรุปอร่อยอร่อยเลยคิดถึงเมืองไทยเลยเพราะว่ามันรสชาติคล้ายๆลูกชิ้นทอดบ้านเราอะค่ะแล้วเราก็เลยแบบลูกชิ้นปลาระเบิดอะแล้วเราทีนี้เราก็เลยแบบว่าโอเคเอาก็เอาเราก็เลยไปสั่งมาได้เซตนี้350 เยนเดี๋ยวชิมให้ดู อันนี้นี่เหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดไหมรสชาติเหมือนลูกชิ้นปลาระเบิดเลยตอนแรกนึกว่าเป็นนักเก็ตไก่
จะเหมือนไก่นะ
อร่อย แล้วก็
เขามีน้ำจิ้มแม่ประนอมไหม
ในเซตอะมันมีซุปให้หนึ่ง เขาเห็นเรามาสองคน เขาให้ซุปฟรีมาอีกหนึ่งเป็นสองถ้วยเลยคือแบบ เขาเห็น เราเป็นนักท่องเที่ยว
น่าสงสาร
ว่าเขาสงสารหรือเปล่า หนาวมาก ตอนนี้เรา ออกมาจาก ผาหินโทโนะเฮสเทอริแล้วนะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกไม่ถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หมู่บ้านโอชิจูกุ ซึ่งเป็นแหล่ง ไม่ใช่แหล่งสิ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะต้องมาเช็คอิน เขาบอกว่ามาฟุกุชิมะ ที่นี่ก็คือเป็นสถานที่ที่ต้องมาเช็คอินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า จะสวยงามเหมือนอย่างที่ ในรูปหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วย ไม่รู้เราจะได้วิวแบบไหนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินที่นู่นเลยนะคะ ว่าจะยังไงปะเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้เป็น ทางเข้า ค่ะหมู่บ้าน โบราณโอชิจูกุนะคะ เราขับรถมาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่รอเก็บค่าที่จอดรถทั้งหมด 500 เยนนะคะ แล้วก็จอดหลังจากนั้นเราก็ข้ามถนนมา แล้วก็เดินมาทางนี้เนาะอันนี้เราก็เคยมาครั้งแรกที่เราคิดก็เพราะเราเห็นคนเขาเดินมากัน ช่วงนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็
ฝนหยุดแล้ว
ฝนหยุดแล้วแหละ ก็เป็นละอองนิดๆ เราก็เลยไม่ได้เอาร่มมานะคะ ก็หนาว อากาศตอนนี้ 4 องศา ด้านข้างดู เพื่อนๆดู คือตอนนี้หิมะมันละลายใช่ปะมันก็ยังแบบ ยังมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันว่าที่หมู่บ้านด้านในเนี่ยหิมะจะละลายไปเยอะหรือเปล่าเนาะไปกันค่ะ โอเค ก็ มาแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าช่วงที่หิมะเนี่ย ด้านบนเนี่ยจะเป็นหิมะหมดเลยนะคะ หมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านโอชิจูกุนะคะ คือจริงๆแล้ว เหมือน ในประวัติศาสตร์หรือว่าที่เขาเคยแจ้งไว้นะคะ ที่หน่อยอ่านก็คือมันไม่ใช่หมู่บ้าน มันคือสถานที่เป็นเหมือนโรงแรมที่พักของเราซามูไรในยุคสมัยเอโดะเนี่ยมาพักกรณีที่แบบการขนส่งหรือการเดินทาง เพราะมันไกลกันใช่ไหมคะเขาก็เลยสร้างจุดนี้เป็นจุดค้างแรมเป็นที่พักที่นี่นะคะ แล้วปัจจุบันก็ยังคงสถานที่ไว้บูรณะซ่อมแซมไว้ให้คล้ายยุคโบราณให้มากที่สุดนะคะ จากเมื่อก่อนเปลี่ยนเป็นที่พักตรงนี้อาจจะมีที่พักบ้าง หรือไม่ก็เป็นร้านอาหารร้านของฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีร้านไหนน่าสนใจ แล้วก็ราเมงต้นหอมเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเพื่อนๆไปดูกันดูบรรยากาศกันเนาะ ก็ตอนนี้เราเดินมาจนจะสุดแล้วนะคะ จะมีไฮไลท์ก็คือเราต้องขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะมองดูวิวลงมาที่หมู่บ้านเขาบอกว่าสวยมาก เดี๋ยวเราไปดูวิวกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไปขึ้นไปข้างบน คือตอนนี้หิมะละลายแล้ว น่าจะไม่ลื่นมากนะคะทุกคน อุ้ยใครทำอะไรร่วง เรากำลังหาร้านราเมง ต้นหอมอยู่ เห็นอยู่ร้านนึงมันติดป้ายแต่ว่ามันปิด เดี๋ยวเรารอดูว่าร้านอื่นๆจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เราไม่เคยมาเนาะ เราก็เลยแบบ รีวิวตามความรู้สึกเรา ตอนนี้หนาว ฝนหยุดแล้ว แต่ก็ยังมีละอองฝนอยู่ แล้วก็เอาจริงมีอะไรไหม อาจจะไม่ได้มีอะไรมาก เพราะหนึ่งเราก็ไม่ได้เห็นหิมะ ปกติถ้ามีหิมะด้านบนอาจจะสวย แต่เนี่ยคือมาช่วงที่หิมะละลายแล้ว มันก็ไม่มีอะไรอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่า ถ้าเราไม่รู้จะไปไหน ที่นี่ก็ควรจะมาเก็บนะคะ เนาะ ไปกันค่ะ ถ้าใครมาก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันชันแล้วมันลื่น
เดี๋ยวเรามาถูกหรือเปล่าเนี่ยมันทางขึ้นหรือทางลงวะเนี่ย
ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวด้านบน หอมเหมือนกันนะ ไปเราก็ลื่นด้วย ใครมาก็ ระวังกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันลื่นแล้วหน่อยใส่กางเกงสีขาวด้วย เดี๋ยวเรามาดูวิวว่า มองไปจากด้านบนเนี่ย จะสวยไหม ว้าว โอเค ได้เลย ว้าว ใช่หรือเปล่า ใช่ร้านนี้ไหม ร้านราเมงต้นหอมอะเนี่ย ใช่หรือเปล่า
อ่ะ
ก็ มาถึงแล้ว ร้านราเมงที่เราอยากกิน นี่ดูเมนู อันนี้เราเอากล้องมือถือถ่ายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมืดนิดนึง ก็เดี๋ยวเราดูเขาบอกว่าเมนู signature ก็คือโซบะที่ไม่มีตะเกียบให้ใช้ต้นหอมตักนะคะ มันจะมาเป็นเซตเลย ราคา 2,300 เยนนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศภายในร้านเข้ามาอุ่นมากเลยค่ะ ไง เอาเซตนี้แล้วก็อันนี้เหรอ โอเค อ่ะ one one one.
This one.
ああ、じゃあ、 cold set one。
Yeah.
Yeah,
あ
โอเค
と、中麺セットの
<laughs> อ่า
冷たいのが one。
โอเค เอาอะไรอีกไหมตุนเขาต้องให้อีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยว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 แป๊บ
OK?
Excuse me โอเค
はい。じゃあ、これ、器を一つつけるか。はい。おらい。
อ่าอ่าอ่า
โอเค โอเคโอเค
โอเค
OK。
โอเค
はい。
มันมีแต่ผักว่ะ
มีแต่ผักหมดเลยใช่ไหม แล้วอันนี้ล่ะ ลองดูอันนี้ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะอะไร อันนี้ก็มี
อ๋ออันนี้ข้าว
ข้าวใช่ไหมมีของทอดไหม เอามาอีกก็ได้ เรามากันสองคน อันนี้เขามีมาให้นะคะเพื่อนๆแล้วก็
เอาโมจิข้าว
อันนี้น่าจะเป็นน้ำชา
แกง
มีของทอดปะล่ะ อันนี้
อ๋อทำมันน้อยถึงอันนี้มันเหมือนกัน
โอ้ยมันมี ตูนลองกดอันนี้หน่อย
เดี๋ยว
อันนี้ให้ตูนกำลังดูนะคะว่า จะสั่งอะไรเพิ่มไหมเพราะว่าเรามากัน2คนเราอาจจะแบบ มันเซตเดียวมันก็จะน่าเกลียดไหมอ่ะ มันมีเซต1,800ด้วยเนี่ยมันมีในนี้
เอาเนี่ยข้าวโบราณเนี่ยอะไรไม่รู้อะไรข้าวโบราณ
อ่ะโอเค ฮะ โอเค เออโอเคตูนลองอันนี้ป่ะ เท กดอย่างงี้ อ๋ออันนี้เป็นน้ำชานะคะเพื่อนๆเขาจะมีให้ที่โต๊ะเลย นี่ อากาศ หนาวๆแบบนี้เนาะมีแบบนี้ นี่ค่ะ
มันมีของทอดด้วยนะ
โอเค นี่ เดี๋ยวรออาหารมานะคะว่ายังไง
สาม
มาแล้วอาหารมาแล้วนะคะ ดูความอลังการนะคะเพื่อนๆ ดู <laughs> ดูสิ นี่ไงราเมงต้นหอมที่เขาบอกว่าเราต้องใช้ต้นหอมตักอันนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็น นี่ น้ำซุปมันหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะใช่เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเส้น มืดไหมร้านมันก็จะมืดๆนิดนึงนะคะอันนี้จะเป็นชามแยกนะนี้หน่อยไม่ชัวร์แล้วก็ปีผักทอด มีอันนี้ไม่รู้อะไรแล้วก็อันนี้ที่เราสั่งมาเพิ่มนะคะ มันจะเป็นเหมือนข้าวห่อเดี๋ยวชิมก่อนชิมอันไหนก่อนดี เดี๋ยวชิม นี้แล้วกันเหมือนต้มจับฉ่าย อร่อย เดี๋ยวลองชิม signature นะ นี่ไงเขาบอกว่า ให้เอา ต้นหอมตักแล้วก็กิน แบบนี้ไปเลยนะรอดูว่าจะเป็นไงนะ มันรสชาติแบบ จืดๆอ่ะ ก็ได้ feel อยู่แบบหนึ่งนะคะเดี๋ยวไปกินก่อนนะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ